อ้าวไม่ดังแล้วอ้าว ไม่ดังแล้ว นะการเป็นจิตอาสามันยากนะถ้ามันไม่ยากเนี่ยคงสอนกันได้ทั่วโลกกันละนะ มันก็ไม่ได้เท่านี้หรอกนะ ถ้าเป็นจิตอาสาพุทธะมันง่าย นะพระพุทธเจ้า ก็ไม่ตรัสหรอกว่า นะคนทำได้เท่ากับฝุ่นปลายเล็บ คนทำไม่ได้เท่ากับดินทั้งแผ่นดิน สัจจะอย่างนั้นแล้วท่านก็บอกยากที่สุดก็พูดถูกแล้วล่ะก็ตรงกันแหละนะ กับที่พระพุทธเจ้าตรัส <laughs> ตรงกับที่พระโพธิสัตว์กล่าว มันเป็นยากมันรู้ยาก ธรรมะของท่านเนี่ยคัมภีราลึกซึ้ง พุทธศาเห็นตามได้ยากทุรุณโพธารู้ตามได้ยากมันยาก แต่ถ้าได้แล้วมันจะสันตาสงบปณีตาประณีต อัตตกาวจราคาดคะเนเดาไม่ได้ นิปปุนาละเอียด บัณฑิตเวทนียารู้ได้เฉพาะบัณฑิต ผู้ที่เข้าถึงธรรมแล้วเท่านั้น มันมีความลึกซึ้งซับซ้อนหลายเรื่อง นะเพราะฉะนั้นก็ถูกกันละมันยากนะก็อดทนล้างกิเลสไป ทีละเรื่องนะอย่าไปเอาทีละหลายเรื่องนะ มันจะมั่วไปเรื่อยไปเรื่อย <laughs> ไปทีละหลายเรื่องนี่มันจะยิ่ง อวิชชาเข้าไปเรื่อยมันจะโง่จะงงไปเรื่อยๆ จะคิดว่าตัวเองถูกคนอื่นผิดไปเรื่อยๆถ้าเราไปทีละหลายเรื่องหลายเรื่องเนี่ยกิเลสมันจะหลอกเรา ไม่ให้รู้ความจริง นะมันจะหลอกเราไม่ให้รู้ความจริงเรามันจะมีเหตุผลค้านแย้ง นะต่อคำแนะนำคำบอกกล่าวของแต่ละคนแต่ละคนได้หมดเลยนะ มันมีความสามารถที่จะ ไม่รับคำแนะนำของผู้คนได้ ของผู้ที่ปรารถนาดีนอกจากไม่รับแล้วมันเปลี่ยนไปเป็นโทษได้ด้วยนะไม่ใช่ไม่รับธรรมดานะ มันจะแปลงไปเป็น กิเลสที่มีน้ำหนักมากขึ้นมากขึ้น แปลงไปเป็นความหลงที่มากขึ้นมากขึ้นหลายประเด็นขึ้นไปเรื่อยๆหลงหลายประเด็นไปเรื่อยๆหลงหลายประเด็นขึ้นไปเรื่อยๆแค่หลงประเด็นเดียวก็ล้างยากแสนยากแล้วนะ ยากแสนยากแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องพากเพียรเอาทีละประเด็นอย่าไปหลายประเด็น ถ้าไปหลายประเด็นเข้านี่ไม่ต้องคิดเลยว่าจะล้างได้หรือไม่ได้ มันจะล้างไม่ได้เลยเรามันจะหลงจะงงไปเรื่อยๆยิ่งเราอยากล้างให้หมด ก็ยิ่งไม่ได้นะ ยิ่งบางทีนะคนที่เห็น คนที่เข้าใจก็จะเห็นโอ้โหความหลงที่มันมากขึ้นหลายประเด็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ทีนี้คนที่จะช่วยเนี่ยถ้าไม่เข้าใจก็จะพยายามบอกเขาทุกประเด็นที่เราเห็นว่าเขาหลง เขาก็จะยิ่งหลงไปอีก เพราะยิ่งบอกก็ยิ่งหลง ยิ่งบอกก็ยิ่งหลงยิ่งบอกก็จะยิ่งหลง นะถ้ายิ่งบอกยิ่งหลงอ่ะนะเราเลิกบอกดีกว่านะมันง่ายกว่า แล้วมันก็จะช่วยเขาได้พอตั้งหลักได้ก็จะ ค่อยๆได้ทีละเรื่องทีละประเด็นนะ ถ้าอาจารย์จะย่อให้นะเหตุการณ์ทั้งหมดนะ เขาจะพูดมาถูกหรือมาผิดไม่สำคัญหรอก มันสำคัญที่เราไม่ทุกข์กันแหละ นะ มันไม่ต้องไปแปลกใจหรอกว่าเขา มันไม่ต้องไปวินิจฉัยหรอกว่าใครพูดถูกใครพูดผิดนะ มันไม่ได้มีค่าอะไรนะ คำพูดถูกคำพูดผิดของคนไม่ได้มีค่าอะไรนะ ค่าของมันอยู่ที่เราไม่ทุกข์ต่างหาก นะเขาจะพูดถูกหรือพูดผิดจะไปวินิจฉัยมันเมื่อยทำไมแล้วคุณจะรู้ได้ไงคุณจะรู้ก้นบึ้งกันเหรอ คุณจะรู้แล้วเขาพูดจริงใจไม่จริงใจ ฮะ จริงใจจะหายทุกข์ไง ไม่จริงใจจะทุกข์เพิ่มไง เขาพูดถูกก็จะหายทุกข์ไง เขาพูดผิดแล้วจะทุกข์เพิ่มไง มันไม่เกี่ยวหรอก พุทธะนี่ไม่สนหรอกนะ เพราะใครจะพูดถูกพูดผิด ใครจะจริงใจไม่จริงใจ นะใครจะพูดเหมาะควรไม่เหมาะควรพุทธะไม่สนนะ พุทธะสนว่าเราไม่ทุกข์อ่ะ ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ในเรื่องนั้นได้ไหม ไม่มีทุกข์ ก็ไม่มีสุขลวง มันไม่มีการอยากได้ดั่งใจหมายได้ไหม เราไม่ได้อยากให้มันดับ ไอ้เรื่องราวเหล่านั้น มันเกิดเราจะไปทุกข์อะไร เราไม่ได้อยากให้มันเกิด ในเรื่องราวเหล่านั้นมันดับเราจะไปทุกข์อะไร นะ เรื่องดีถ้าเราไม่ได้อยากให้มันเกิด ถ้ามันดับเราก็ไม่ทุกข์ เรื่องชั่ว ถ้าเราไม่ได้อยากให้มันดับ ถ้ามันเกิดเราก็ไม่ทุกข์ สรุปแล้วจะเรื่องดีเรื่องชั่วนี่นะ มันจะเกิดจะดับเราก็ไม่ได้ทุกข์หรอกนะ อย่าไปหลง นะถ้าเราไม่เข้าใจสัจจะนี่มันจะหลงเรามันหลงได้ง่าย พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า แม้ทางนี้ก็เถอะ พญามารมักลวงให้หลงทางได้เสมอ มันต้องมีสัตบุรุษมีหมู่มิตรดี ถึงคราวนั้นก็เถอะ ถึงกันนั้นก็เถอะมีสัตบุรุษมีหมู่มิตรดีแต่ถ้าวิบากเข้าแรงๆนะ มีกิเลสเข้าแรงๆ หรือวิบากเข้าแรงๆ มันก็ไม่สามารถจะเข้าใจได้นะณตอนนั้นณเวลานั้น มีพระพุทธเจ้ามีคณะสงฆ์ ที่เป็นพระโพธิสัตว์อยู่ สมบูรณ์เต็มที่เลยก็ ไม่ใช่ว่าจะช่วยได้นะ พูดยังไงก็จะไม่รู้เรื่อง อาจารย์ถึงบอกว่า คนที่มีวิบากแรงๆ มีกิเลสหรือมีกิเลสแรงๆมีวิบากแรงๆหรือมีกิเลสแรงๆเนี่ย โอ้โหมีกิเลสนั่นหนาแรงๆนั่นหนาเนี่ยไม่มีภาษาจะช่วย ไม่มีทางที่ใครจะใช้ภาษาอะไรช่วยได้ ถ้าคนนั้นน่ะ ไม่วิบากเบาบาง นะกิเลสเบาบางมีศรัทธาที่แรงกล้า นะมี กิเลสเบาบางมีวิบากเบาบางเท่านั้นนะ จึงจะเข้าใจได้ เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจให้ดีนะทำความเข้าใจให้ดี นะ นี่แหละดีแล้วล่ะมาเรียนรู้อริยสัจสี่กันอย่างเงี้ย จะได้เข้าใจว่าโอ้โหมันหลงกันได้ง่ายๆเลยนะ หลงจะไป วินิจฉัย ว่าคำพูดของใครพูดจริงพูดไม่จริง พูดถูกพูดไม่ถูก พูด ควรไม่ควร พฤติกรรมของใครควรไม่ควร มันวินิจฉัยผิดหมดเลยนะ ไม่มีถูกสักอันเลย คือถ้าจะไป รู้แล้วจะยังไง รู้แล้วจะหายทุกข์หรือไง ฮะ นี่รู้ที่ว่าเนี่ยคนนี้พูดจริงคนนี้พูดไม่จริง คนนี้พูดถูกคนนี้พูดไม่ถูก คนนี้พูดควรคนนี้พูดไม่ควร อยากได้อะไรอีกอยากรู้อะไรอีกบอกมา อยากรู้อะไรอีกบอกมา รู้แล้วมันจะหายทุกข์ไหม
เรานักเรียนวิชาราม จะภาคเพียรตามฝึกฝน จะเกิดดีในตน คือคนใจบริสุทธิ์